ขอลงสระนี้เลยคือสุดละสุด
คิดถึงมานานแล้วใช่ไหมลงอ่างเนี่ย
อ้าวเป็นสระว่ายน้ำที่สูงที่สุดอะที่ลงมานะเอาพูดจริง ชั้นหกสิบนะครับเดี๋ยวขออนุญาตลงเลยมีจากุชี่ด้วยชอบชอบลงอ่าง <laughs> แต่ลงกับผมสองคนเนาะ
ได้เหมาเลยแล้วเราก็สวีทกันสองคน
<laughs> เรื่องแทงไว้ใจผมเลย
แทงพูลเหรอะคะ
ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องแจ็คแฟนฉันนะครับวันนี้ผมแล้วก็แฟนนะฮะน้องใบหม่อนเนี่ยเห็นผมแต่งหล่อเป็นพิเศษแบบนี้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมกับใบหม่อนอยู่แถวริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับซึ่งที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับเขาว่ากันว่ามีอ่างติดริมแม่น้ำที่แจ่มมากๆพอพูดถึงอ่างโอ้โหผมนี่แบบรีบมาเลยฮะแจ่มจนที่ผมเนี่ยอยากจะพาทุกคนเนี่ยมาดูด้วยกันนะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีแต่ของสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยจ้า ซึ่งวันนี้นะครับผมมีไกด์ใจดีพาทัวร์นะครับชื่อว่าพี่เจครับแล้วจะมาแนะนำของสวยๆงามๆนะครับให้ผมเนี่ยได้ชมนะครับพร้อมกับจุดไฮไลท์อ่างติดแม่น้ำย้ำนะครับอ่างติดแม่น้ำนะฮะแค่ฟังชื่อผมก็อยากจะเห็นแล้วนะครับเดี๋ยวให้คุณเจเนี่ยพาผมไปเลยครับตามกันมาเลย
และที่นี่ครับ ThePolitanAqua โครงการเราได้เตรียมพื้นที่สระว่ายน้ำไว้มากถึง สามสระนะครับ
คือต้องบอกเลยนะครับว่าสามสระเนี่ยสระแรกนะครับผมก็คือบรรยากาศนี่คือแบบติดแม่น้ำเจ้าพระยาเลย
ใช่สวยมาก
เธอมองแล้วเป็นไงบ้างอะ
สวยแล้วก็คือบรรยากาศดีลมเย็นอะ
อ่า
มานั่งรับลมนั่งชิลๆอย่างเงี้ยดีมากชอบ
แต่ลงกับผมสองคนเนาะ
ได้เหมาเลยแล้วเราก็สวีทกันสองคน
<laughs> สระว่ายน้ำที่สองของที่นี่
ถูกต้องครับ Aquatica Pool นะครับ
ค่ะ
ออกแบบมาสไตล์ Luxury เลือกใช้วัสดุหินอ่อนนะครับในการทำสระว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำโอลิมปิกนะครับความยาวนี่คือแบบโอ้โหมันเหมือนกับว่าเราไม่ต้องไปต่างจังหวัดอะที่พักในกรุงเทพที่เหมือนตากอากาศ
ใช่
และตอนนี้นะครับก็ถึงเวลานะครับที่ผมเนี่ยจะพาใบหม่อนนะครับมาอ่างอ่างที่ผมชอบครับอ่างติดริมแม่น้ำไปดูกันครับเป็นไงครับ
โอ้ยสวยมาก
Aquatica Pool ครับ
ขอลงสระนี้เลยคือสุดละสุด
คิดถึงมานานแล้วใช่ไหมลงอ่างเนี่ย
อ้าวเป็นสระว่ายน้ำที่สูงที่สุดอะที่ลงมานะเอาพูดจริง ชั้นหกสิบนะครับเดี๋ยวขออนุญาตลงเลย ต้องบอกนะครับว่าทั้งสามสระเนี่ยดีมากๆเลยนะครับแต่สระที่สามเนี่ยเป็นสระที่พิเศษนะครับเพราะว่าสามารถเนี่ยชมเทควิวคุณดูนะครับบรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยานะครับคุณดูฮะนี่ คือมองรอบไปเนี่ยก็เป็นเมืองนะฮะ มีจากุชี่ด้วยชอบชอบลงอ่าง <laughs> เดี๋ยวไปว่ายต่ออีกมุมหนึ่งก่อน
เป็นพื้นที่ส่วนกลางรับรองแขกอีกจุดหนึ่งครับของลูกบ้านทุกท่านที่นี่ แล้วก็เป็นวิวพาโนรามาทั้งหมดเลย ชมบรรยากาศแล้วก็พูดคุยงานกันไป
ข้างนอกไปนั่งได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับติดริมแม่น้ำแม่น้ำเจ้าพระยาเลยครับ
อ๋อ บรรยากาศธรรมชาติ
คือแบบเห็นบรรยากาศคุณผู้ชมต้องบอกนะครับว่าถ้ามองตรงจุดนี้หรือนั่งตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นเลยวิวแม่น้ำเจ้าพระยา
เป็นพื้นที่ที่จัดเตรียมไว้สำหรับลูกบ้านของเราที่นี่ทุกท่านเลย ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยงานการประชุมงานหรือว่าจะเป็นวันที่นั่งทำงานสบายๆ
ค่ะ
แล้วห้องนี้นะครับเป็นห้องกอล์ฟ simulator นะครับเหมาะสำหรับคนชอบตีนะครับผม
อ่าตีกอล์ฟ
ตีกอล์ฟเหรอ
ตีกอล์ฟครับ
เนาะอ่าเจใจเย็นนะครับ
<laughs> ห้องนี้เนี่ยครับไม่ว่าจะฝนตกแดดออกนะครับ ลูกบ้านก็สามารถมาซ้อมได้ได้เลย วันนี้เรามีเกมมาครับ ถ้าคุณแจ็คแทงลูกดำนี้ลงนะครับ เรามีสิทธิพิเศษสำหรับคุณแจ็คท้ายรายการด้วยนะครับ วันนี้ผมให้โอกาสคุณแจ็คได้แทงได้สองครั้ง
ถ้าลงเนี่ยภายในสองครั้งเนี่ยโปรโมชั่นพิเศษให้แฟนผมนะ
ถูกต้องครับ
โอเคค่ะแล้วถ้าลงสองครั้งอะลดเยอะ ลดเยอะอีกไหมคะ
double เข้าไปเลย
ใจเย็น
โอเค
ครับ
เดี๋ยวผมจะแทงให้ดีเลย
แทงให้ดีๆนะเผื่อได้ส่วนลดอยากได้มากเนี่ย
เรื่องแทงไว้ใจผมเลย
แทงพูเหรอะคะแทงพูเหรอะคะ
ครับ จบเนาะคุณเจ
ครับ
จบครับ โอเคนะครับ
ได้ ยินดีด้วยครับคุณแจ็ค และสำหรับตรงนี้นะครับ Aqua Garden นะครับ เนื้อที่กว่า สอง ไร่ครับ คุณแจ็คคุณใบหม่อน
โอ้โห แล้วที่สำคัญก็คือว่าเรามานั่งใต้ต้นไม้เนี่ยเรายังได้รับออกซิเจนจากต้นไม้นะครับ เสียงน้ำก็แบบให้มันถึงนึกถึงบรรยากาศ feel ธรรมชาติ
ใช่
โอ้ ที่นี่เขามีครบเนาะ
และนี่นะครับสำหรับพื้นที่ฟิตเนสครับกับวิว สองร้อยเจ็ดสิบ องศาครับคุณแจ็คคุณใบหม่อน ทางโครงการ ThePolitanAqua เราเนี่ยออกแบบมาเป็นแบบ สอง ชั้นด้วยสำหรับชั้น หกสิบ พื้นที่ตรงนี้จะเป็น cardio ทั้งหมดเลยเป็นอุปกรณ์ลู่วิ่งที่ปั่นจักรยานสำหรับด้านบนครับชั้น
ค่ะ
หกสิบเอ็ด ก็จะเป็น weight training
เขาเลือกอุปกรณ์ฟิตเนสได้ดีมากๆ คือของยี่ห้อดีเลย
ใช่ ใช่
และตรงนี้ครับจะเป็นพื้นที่ที่เป็น sky lounge ครับของโครงการเป็นชั้นด้านบนสุดครับที่ชั้น หกสิบเอ็ด ของโครงการ ThePolitanAqua เป็นจุดที่เป็นไฮไลท์และเป็นจุดที่สามารถ take view ได้ดีที่สุดครับกับวิว สามร้อยหกสิบ องศานะครับไม่ว่าจะเป็นวิวฝั่งทางด้านเกาะเกร็ดหรือนะครับหรือว่าจะเป็นวิวฝั่งทางด้านกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
คือต้องบอกว่าคุ้มมากๆนะครับ
พระอาทิตย์
take view สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็สามารถเห็น
ใช่
sunset ช่วงเย็นเนี่ย อยู่กับแฟนเนาะโรแมนติก
ที่สุดครับ <laughs>
เออจริงไม่แล้วคือรอบห้องก็คือเป็นกระจกหมดเลยไง
ครับ
ใช่
สวยมาก
ชอบไหมครับที่รัก
ชอบค่ะ
นี่
ครับจะเป็นห้องรับแขกนะเป็นพื้นที่ห้องนั่งเล่นของแบบ หนึ่ง ห้องนอนขนาด สามสิบ ตารางเมตร ทางโครงการเราจัดเตรียมสำหรับเครื่องปรับอากาศไว้ให้แล้ว สอง เครื่องนะครับผนังได้ติดตั้งวอลเปเปอร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
ครับ นอกจากอ่างแล้วนะครับ ที่ผมชอบที่สุดเลยก็คือวิวห้องแบบนี้นะฮะ วิวอย่างสวย คือตื่นเช้ามาคุณก็จะเห็นเลยฮะ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เต็มตาเลยครับ ใบหม่อนเป็นไง ชอบไหม
ชอบมากเนี่ยคือห้องในฝัน
เนาะ
พอดีเลยห้องเนี้ยเอาเลยไหม
ได้อยู่แล้วไม่มีปัญหา เพราะว่าคือตื่นมาปุ๊บมันก็แบบ take view แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยมันหาไม่ได้นะ
ใช่ ถูกใจมากอยากได้เลยห้องเนี้ย
พี่แล้ว ThePolitanAqua เนี่ยช่วงเย็นเนี่ยเขามีจุดที่ไหนแบบน่าสนใจบ้างที่นี่
อืม
ช่วงเวลาเย็นๆที่ด้านหน้าแม่น้ำ
ไปกันครับ
ไปค่ะ
เอาที่มาดูแล้วเป็นไงบ้าง
ยินดีครับ
ชอบ
อืม
ชอบเพราะว่าคอนโดสวยส่วนกลางดีแล้วก็ห้องนอนเจอแม่น้ำอย่างเงี้ยมันสดชื่นไงชอบ
อืม อืม อย่างผมเนี่ย ผมพูดตรงพี่เจ ผมชอบที่สุดก็คือ อ่างจากุชชี่
อ่า
เออไม่พ้นเลยอ่าง
ชอบลงอ่างมากๆ แล้วก็วันเนี้ยพี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆ
อืม
สำหรับเราเพิ่งมาคบกัน แล้วก็อยากให้หม่อนเนี่ยทำเพื่อครอบครัวไปเรื่อยๆเนาะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
นี่คือจุดเริ่มต้นของหนูที่แบบโอเคหนูได้สมบัติสิ่งที่หนูตั้งใจแล้ว
ค่ะ
พี่ก็เอาส่วนลดให้หนูแล้ว
อืม อืม
แต่เรื่องผ่อนน่ะหนูไปผ่อนเอง
เอ้าเอ้าแล้วไหนบอกว่าจะซื้อให้ไง
ไม่ไม่ไม่มันดูไม่น่ารักผู้ใหญ่เวลาคนมอง <laughs> ถูกไหมพี่ พี่เอาชื่อเขาเลยเนาะ
ถูกต้องครับ ได้เลยครับ
ไม่เกี่ยวกับผมนะ
ได้เลยครับ
ดาวให้ใช่ไหมดาวให้ใช่ไหม
ดาวอะไรไม่ดาวเอาส่วนลดพอ ยังไงใครดูแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe นะครับ ในช่องแจ็คแฟนฉันนะครับ อยากให้พวกเราไปไหนหรือทำอะไรก็บอกได้เลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ